สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเพชรลายแพนด้านะคะ ของแท้ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบเพนกวินสีดำนะคะ เค้กยูนิคอร์นคนไอติมนะคะ 1 แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นกระดาษขนปุยนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบของแถมตามโปรโมชั่นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพัทลุงนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นโรซานิโอนะคะ แล้วก็จะเป็นแมวยูนิคอร์นนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นตัวแมวนะคะ กระต่ายขนปุยนะคะ1โดเรมอนนะคะ หัวโดเรมอน 1 ชิ้น แล้วก็เป็นตุ๊กตาหัวใจนะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นคัพเค้กนะคะ ใส่ไหม อันนี้เป็นกระต่ายนะคะ 1 แล้วก็จะมีเป็นกล้วยจิ๋วนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบของแถมตามโปรโมชั่นนะคะ ก็จะเป็นมินิบันอิโมจินะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ ก็อย่างแรกค่ะจะเป็นเค้กปอนกุหลาบนะคะ 1 ชิ้น ตุ๊กตาหัวใจนะคะ 1 แล้วก็มินิบันอิโมจิอันนี้เป็นของแถม 2 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบโดเรมอนนะคะ อันนี้ทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็คละไปนะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้นนะ ก็เป็นสีละ 2 ชิ้นนะคะ นี่นะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นโรซานิโอนะคะ 2 ชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นตุ๊กตาหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นคัพเค้กใส่ไหมนะคะ ที่เหลือนะก็จะเป็นของแถมตามโปรโมชั่น1แถม1เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นของแถมนะ ของน้องจากขอนแก่นนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบเค้กยูนิคอร์นโคนไอติมนะคะ นี่นะคะทั้งหมด 6 ชิ้นนะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแบบตุ๊กตาผลไม้นะคะ ทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นตัวฮีโร่นะคะ 2 ชิ้น 2 แบบ ที่เหลือก็จะเป็นของแถมตามโปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีเป็นโลนะคะ เฟรนช์ฟรายนะ กล้วยนะคะ แล้วก็เป็นไซส์จัมโบ้ต่างๆ ประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นของแถมนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะลายชินนามอนนะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นสมุดโน้ตนะคะคิตตี้นะ 1 แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ 1 เซต ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็เป็นปากกานะคะกับดินสอ ยางลบแล้วก็กระเป๋าดินสอนะคะ อย่างละชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเค้กยูนิคอร์นคนไอติมนะคะ 1 อย่างต่อมานะคะจะเป็นแกะอัลปาก้านะคะ สีสายรุ้งนะ 1 ชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นเพนกวินสีดำนะคะ 1 แล้วก็จะมีเป็นโดเรมอนนะคะโรซานิโอคัพเค้กสายไหมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบกระต่ายขนปุยนะคะ แมว แล้วก็มีเป็นมินิ อันนี้ก็จะเป็นของแถมตามโปรโมชั่นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแบบมินินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ choc ball นะคะ กับมินิบัตอิโมจินะ แล้วก็จะมีเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ อันนี้ก็จะคละแบบกันไปนะคะ มีเป็นโดเรมอนแมวนะคะ ตัวฮีโร่นะคะโดเรมอน คัพเค้กสายไหมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแกะขนปุยนะคะ อันนี้2ชิ้น2สี หัวโดเรมอนนะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นสกุชชี่มินิค่ะแบบกันไปนะคะ นี่นะคะ เป็นมินิบัตอิโมจิ choc ball แบบต่างๆนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ นี่เป็นแบบกระติกน้ำนะคะ1ชิ้น แล้วก็นี่นะคะจะเป็นสมุดนะคะ ลายชินามอนนะคะ1เล่มนะ เป็นสมุดเล่มใหญ่นะคะ กระเป๋าดินสอชินามอน แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกล่องดินสอริลัคคุมะนะคะ เซตปากกาไฮไลท์นะคะ1เซต สมุดโนริลัคคุมะนะคะ แล้วก็จะเป็นกระดาษโน้ตในตะกร้านะคะ เป็นลายกุเรทามะอันนี้ แล้วก็กระดาษโน้ตที่เก็บอันนี้นะคะ ลายริลัคคุมะนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นปากกาแล้วก็ดินสอกดแบบต่างๆนะคะคละไปนะ นี่เป็นพวงกุญแจอันนี้ด้วยนะคะ ลายน้องแมวนะคะ แล้วก็เป็นลายอะโวคาโดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสกุชชี่มินินะคะ เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นผลไม้นะคะ1ชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นน้ำหอมนะคะ2ชิ้น2แบบ แล้วก็เป็นมินิบัตอิโมจินะคะ กับ choc ball ค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง10คนมากๆเลยนะคะ